คือบ้านน้องพินนี่คือเสานี่เป็นเสาสี่เหลี่ยมระเบียงนี้เก่าแก่จริงเป็นไม้เก่าดั้งเดิมเลยเนาะนี่คือพื้นนี่คือต้องเป็นแบบนี้นะคือขลังสวยมากอย่างกับคุณหนูเลยอะขลังดีอะดูดิกินออกไปข้างนอกเลยจนพี่ต้องแบบว่าต้องเข้ามาดูอาหารชนเผ่าที่เราคาดไม่ถึงนะ
ต้องให้พี่อันแน่ไงนั่นน่ะ
เออละอาหารนะอือหือ
อืมอืม
น่ากินน่ากินจังเลยขมไหม
ไม่ขมค่ะเพราะต้มหลายน้ำแล้ว
อ่า จ้ะ ดูหน้าตาครับมันหิมะลงเลย
โอ้ยเออจริงเนาะ
เหมือนละอองฝนลงอะดูดิ เส้นทางการเดินทางไปสู่เส้นทางด้านหน้านั่นคือเส้นทางการเดินทางกลับไปบ้านน้องพินซึ่งน้องพินบอกกับเราว่าน้องพินจะพาไปดูบ้านเก่าแก่ของเธอที่เธออาศัยอยู่
ใช่ค่ะ
และครัวของเธอก็ยังคงดั้งเดิมเหมาะแก่การที่เราจะได้ไปเรียนรู้
ใช่ค่ะ
ว่าวัฒนธรรมวิถีชีวิตของเธอเป็นยังไง อันนี้คือสิ่งที่ยังไม่มีใครไปถ่ายทอดที่บ้านน้องพินเนาะ
ใช่ค่ะ
เรื่องเรื่องคือน้องพินมาถึงจุดตรงบริเวณโซนที่ผมมายืนยืนอยู่ตรงนี้ก็คืออยากจะให้ดู วิถีชีวิตการทำ ไร่การทำนา แบบชนเผ่าดั้งเดิมที่ต้อง ลงมือปลูกด้วยตัวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
โซนพื้นที่ตรงไหนที่เป็นพื้นที่นาของน้องพินเอ่ย
อันนี้นะคะเป็นพื้นที่ไร่ของหนูค่ะ
เออนะเวลาน้องพินมาปลูกข้าวนี่คือมาปลูกเองหรือว่าต้องมาให้ใครปลูก
ต้องมาปลูกกันหลายๆคู่ค่ะ
อ๋อก็คือต้องปลูกเป็นคู่ด้วย
ค่ะ ไม่งั้นมันจะไม่เสร็จอะค่ะ
คำว่าคู่นี่คือผู้หญิงกับผู้ชาย
ใช่เลยค่ะ
อ๋อต้องมีผู้หญิงกับผู้ชายโดยความเชื่อว่ามันจะให้ข้าวมัน
สวย
สวยแล้วก็มีแบบว่าผลผลิตที่เยอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ก็เพิ่งจะรู้นี่เป็นความเชื่อของคนชนเผ่าลาหูเนาะ
ค่ะ
แม่ น่ามาปลูกคู่กับน้องพินจังเลย
ได้เลยค่ะ
เออแต่
กำลังจะเริ่ม <laughs>
เออแต่แต่ว่าถ้าเกิดพี่มาปลูกแล้วจะให้อะไรพี่เป็นสิ่งตอบแทนจ๊ะ
กับข้าวอร่อยๆค่ะ
วันวันนี้ไปทำก่อนเลยเดี๋ยวพี่มาช่วยปลูกได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะตามนั้นก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปบ้านของน้องพินนะครับซึ่งน้องพินบอกว่าจะทำอาหารอร่อยๆแล้วทานที่นู่นนะ
ที่นู่นค่ะ
อ่ะจะเดินไปเลยจะนั่งรถพี่ไปจ๊ะ
นั่งรถไปดีกว่าค่ะ เดินมันไกล
ถ้าเดินไปพี่ให้น้องเดินไปก่อนพี่นั่งรถไปเดี๋ยวติดตามชมกันทางของผมและน้องพินได้ครับผมจะทำเรื่องราววันนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับเดี๋ยวเจอกัน เราเดินทางมาถึงบ้านน้องพินกันแล้วนะครับ จะบอกนะเป็นบ้านหลังนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โหเก่ามาก
นี่ นี่มา ไป
เจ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 
ไป
เราเพื่อนกันคือบ้านน้องพินนี่คือเสานี่เป็นเสาสี่เหลี่ยมครับแล้วก็มีการเสริมพื้นจากปูนด้วยแสดงว่าอยู่มานานมากบางต้นนี่ก็คือใช้แบบขวานเหลาเลยครับเนี่ยร่องรอยของเปลือกไม้ที่กระเทาะไปตามกาลเวลาคือบ่งบอกเลยครับว่านี่คือสิ่งที่ควรค่าแก่การมาศึกษาไว้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดอ่ะ อันนี้ที่บ้านอยู่กันกี่คนน้องพิน
อยู่กันสี่คนค่ะ
สี่คนก็มี
มีพ่อมีตากับยาย แล้วก็มีหนูค่ะ
แล้วก็มีน้องพิน น้องพินเป็นลูกคนเดียวของคุณพ่อปะ
ค่ะ
เป็นลูกคนเดียวอีกแล้ว
มีพี่สาวคนหนึ่งค่ะ แต่คนละแม่กัน
อ๋อจ้ะ ก็มามามาอยู่ที่นี่เนาะ
ค่ะ
อันนู้นคืออะไรอ่ะ เล้าไก่ป่ะ
ที่เก็บข้าวโพดค่ะ แล้วก็ได้ค่ะ
ไปดูหน่อยได้ไหม
แล้วก็เลี้ยงไก่
อ๋อเลี้ยงไก่ด้วยไปดูครับ ไปดูที่เก็บข้าวโพดของบ้านน้องพินก่อน
ทางนี้เลยค่ะ
ปกติเราจะเห็นแค่ที่เก็บเอ่อข้าวเปลือกแต่คือมีที่เก็บข้าวโพดด้วยนะครับ
อันนี้คือมีนานแล้วค่ะ
คือทำมานานแล้วเนาะ
ใช่
แล้วดูบันไดนี่คือแบบดั้งเดิมอีกแล้วนะ โอ้เนาะคืออันนี้คือเอาไว้ขยายพันธุ์หรือไว้ทำอะไรเนี่ยเป็นข้าวโพด
เอาไว้ให้
เลี้ยง
สัตว์กินค่ะเลี้ยงสัตว์
เลี้ยงสัตว์อ๋อ นี่ครับลองดูอ๋อ
เออ
ข้าวโพดหมดแล้วจ้ะ
หมดแล้วค่ะ
แสดงว่าสัตว์กินหมดนะจ้ะ
กำกำลังจะเริ่มปลูกค่ะ
จ้ะอ๋อนี่
อันนี้คือที่เก็บข้าวโพด
โอ้โห จ้ะ
เขาทำไว้
จ้ะคือบ้านน้องคือขลังมากครับดูโซนนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับครัวที่เป็นผนังไผ่ครับ แต่ว่าก็เป็นหลังคากระเบื้องหมดแล้วดูดิเนี่ยชอบตรงระเบียงมากเลยระเบียงนี้เก่าแก่จริงเป็นไม้เก่าดั้งเดิมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังม่อนม่อนระวังไปไปไปม่อนมันใครจะทำอะไรม่อนไปเลยไปไปหาพี่ม่อนก่อน
ไม่ค่ะหมามันกัดกัน
อ๋อเหรอพี่นึกว่าจะไปเล่นม่อนเลยที่นี่บ้านน้องพินนี่เอ่อใช้ฟืนอยู่ไหมหรือว่าใช้อะไร
ใช้ฟืนค่ะ
อ๋อใช้ฟืนด้วยนะ
เดี๋ยวหนูจะพาไปดูที่เก็บฟืน
เอออันนั้นคุณยายนะเอาไปดูที่เก็บฟืนบ้านน้องพินก่อนนะครับอ๋อก็คือตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ค่ะ
คือเอาไปใช้ในช่วงที่ว่าเออหน้าฝนก็คือจะได้แบบมีไฟไว้ใช้เนาะอืมจ้ะไปขึ้นบ้านดีกว่าไปทักทายผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่ดีกว่าเฮ้ย
อันนี้คือคุณยายหนูนะคะ
ครับ
ยายน่ารักมากเลยอ่ะ
เหรอพูดภาษาไทยได้ด้วยเหรอ
ใช่
ป้าโทรไม่น่าเชื่อคุณยาย
คุณยายก่อน
สวัสดีครับคุณยายใส่เท้าขึ้นได้ใช่ปะ
ได้ค่ะ
อ๋อนี่นะพี่ถอดตรงนี้นะสบายดีไหมครับ
อืม
อายุเท่าไหร่ครับคุณยาย
อืมสิบ八个了。
เจ็ดสิบปลายเนาะ
เจ็ดสิบกว่าค่ะ
อ๋อเจ็ดสิบกว่าเนาะโอ้คุณยายฟังฟังยังฟังออกอยู่เลยโอ้เนาะขึ้นไปดูข้างบนเรือนหน่อยครับนี่คือพื้นนี่คือต้องเป็นแบบนี้นะคือขลังขลังมากขลังมากอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือห้องครัวค่ะ
ห้องครัวเป็นไม้แผ่นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้คือจะให้พี่เข้าไปดูใช่ไหม
ค่ะ
แต่ดูบรรยากาศด้านนอกก่อนคือเสาอะไรโอ่งเออนี่คือเก่ากึกเลยนะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่หนูเกิดเลย
โอ้นี่ดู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 โอ่งเก่ามากเลยอ่ะเป็นโอ่งซีเมนต์นะครับนี่คือถ้าเป็นบ้านบ้านผมนี่คือโอ่งโอ่งโอ่งมังกรนะลาดลีนี่คือดังมากแต่นี่ครับไม่รู้ทำเองหรือเปล่าใหญ่ว่านะ ยายยายว่าอะไร
ของเมื่อก่อนมีคนมาให้
อ๋อมีคนมาให้เนาะ
ที่เรียนที่ไทย
อืมครับ ไปดูห้องครัวดีกว่า
เดี๋ยวหนูไปเอาของกันนะคะ
ได้จ้ะ
แล้วแก
คือเดี๋ยวจะพาไปดูในห้องครัวครับแล้วก็จะให้น้องพินอะเปลี่ยนเป็นชุดสวยๆเพื่อที่จะได้เห็นเรื่องราวการนำเสนอของเธอนะครับว่า แม่สาวที่นี่มีความน่ารักขนาดไหนนะเดี๋ยวให้น้อง เอาของเปลี่ยนชุดก่อนสองสาวออกมาแล้วนะครับ นี่ตอนนี้น้องพินไปแต่งตัวเป็นชุดสาวลาหูแดง
ค่ะ
โดยเสื้อนะเป็นแบบดั้งเดิมเลยนะ
ค่ะ
ของแท้แน่นอนเพราะว่าคุณแม่เป็นลาหูแดง
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเป็นลาหูลาหูแดงนี่คือจะมีกระโปรงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่พอดีวันนี้ไม่มีค่ะ ขออภัย
อ่าได้ครับเดี๋ยวงวดหน้ามาต้องจัดเต็มนะแต่ว่าชุด
ค่ะได้ค่ะ
ลาหูดำเนี่ยตอนแรกว่าจะให้น้องพินใส่ พี่ม่อนขโมยไปใส่ แล้วก็ดันใส่สวยซะด้วยก็เลยบอกว่าให้ยืมใส่เถอะเดี๋ยวน้องพินใส่คราวหน้าแล้วกัน
อะไรเนี่ยเวียนแน่
สวยมาก อย่างกับคุณหนูเลยอะ
สวยมากเลยอ่ะ
ใช่นะเครื่องประดับเป็นเงินแท้ครับเนี่ยของแท้เลย
อันนี้ของแท้
จริงๆยังมีคล้ายๆแบบนี้อีกแต่ว่าพี่อยากให้แต่งเป็นคนละแบบคนละสไตล์กันเพราะว่าอยากเห็นสอง ชนเผ่า ในคลิปเดียวกันนะ คุณยายก็เป็น
อันนี้ก็ดั้งเดิม
ลาหูดำนะ
ค่ะ
นะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในครัวกันก่อน นะครับว่าครัวของน้องเนี่ยจะเก่าและขลังขนาดไหน ต้องรอติดตามชมแค่ดูหม้อดูไอ้ที่นึ่งข้าวดูกระทงกระทะรู้แล้วว่าไม่ธรรมดาแล้วเข้าไปดูข้างในจ้ะ ตามไปเลยนะครับนี่นะ ทำทำทำโอ้โหอลังการงานสร้างครับเก่าจริงๆคือดูตั้งแต่เตาที่เขาไว้ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเอาตรงไว้ดินเนี่ยเห็นไหม คือไอ้ขาตั้งน่าจะเป็นแบน
ชอบความขลังอันนี้มากเลยดู
นะ อ๋อไอ้นี่นะที่ที่ตากครับใหญ่มาก คือที่ตากนี่คือแบบอลังมากปกติถ้าเป็นของคนกะเหรี่ยงจะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งแต่อันนี้คือเป็นของคนลาหูครับจะใหญ่จริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใหญ่มากๆครับแล้วก็จะมีเนี่ยตะกร้าที่ไว้แบกแบกของที่เราเห็นที่น้องเขาเอาไปใช้เนาะ
ใช่
เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นตะกร้าแล้วชั้นบนนี่คืออะไรเนี่ยเก็บเก็บ
ที่เก็บของค่ะ
เก็บของนั่นก็คืออีกชั้นหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
นี่คือแสดงความขลังให้เห็นนะครับว่าโอ้โหไม่ธรรมดาจังเลยบ้านน้องพิน
มีข้าวโพดอีก
แล้วนี่คือกระโพดที่ตากไว้ทำพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว เพื่อไม่ให้ปลวกมันกินค่ะ
อ๋อ อ๋อคือไม่ให้ปลวกกินเนาะ อืมสุดมากครับ
อันนี้คือเม็ดฟักทอง
เม็ดฟักทองก็คือเก็บไว้ปลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างคือเมล็ดพันธุ์ตรงนี้เก็บไว้ปลูกหมดเลยอันนี้ก็เป็นข้าวโพดคล้ายๆข้าวโพดข้าวเหนียวไหม
ไม่รู้นะคะ
ใช่ใช่นี่แหละ
อันนี้ใช่ไหม
ข้าวโพดเจ็ดสีเลยประมาณเนี้ย นี่ก็คือเก็บไว้ทำพันธุ์เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหครับแล้วดูเครื่องมือทำการเกษตรมีหมดเลย
ให้เป็นอาหาร
มีดพระ
สัตว์ด้วยค่ะ
อ๋อเป็นอาหารสัตว์เลยนะ ขลังดีอ่ะดูดิ ที่เกี่ยวไอตัวเกี่ยวข้าวแล้วก็ทำอะไรนี่มีหมดเลยนะครับข้าวปงข้าวเปลือกกันหมดเลย
อันนี้จะเป็นเมล็ดแตง
อ๋อที่ว่าจะปลูกแตงนะ
ใช่ค่ะ จะปลูกแตง
เมล็ดข้าวก็มี
ใช่
อืม แล้วงี้คือเอาไว้งี้พอแล้วไม่ได้ไปเยอะขนาดนั้นอย่างงี้พอแล้วน้องพิน
พอค่ะ แต่ละต้นมันจะออกผลให้เราอีกเยอะเลยค่ะ แล้วค่อยเก็บมาใหม่
อ๋อ อืมก็คือมาทำพันธุ์ต่อเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมสุดมากนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำอาหารแล้วนะครับโอ้โหนี่ลองดูอันนี้คืออันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ยเอาไว้รองพื้นหรือว่าอะไรศาสตร์หรือว่าอะไรเนี่ย
เอาไว้ลองเวลาทำหมูค่ะ
อ๋อนี่คือเอาไว้รองเวลาทำหมู
ค่ะ หรือว่าเด็ดผักก็ได้
อ๋อนะแล้วตรงนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เอาไว้ซนเอาไว้น้ำค่ะ
อืมแล้วเมื่อกี้บอกว่ามีมีเครื่องทำมีดโบราณนี่มันอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ข้างโน้นค่ะ
เหรออ๋อมีเครื่องทำมีดโบราณด้วยนะโอ้น่าสนใจมากนะครับก็นี่คือครัวของน้องพินนะครับที่น้องพินว่าอยากให้เราได้เข้ามาสัมผัสแล้วก็เห็นเรื่องราวที่เธอใช้อยู่ไอ้นู่นน่ะที่ตักน้ำแกงเป็นหม้อป่ะ
อันนั้นมันเป็นที่วางแก้วค่ะ
นี่ไหนเนี่ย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 ไม้ไผ่เนี่ย
ค่ะ อัน อันนี้เหรอคะ
ครับ
อันนี้เอาไว้กวนข้าวค่ะ
กวนข้าวโอ้เวลาทำกวนข้าวนี่คือต้องใช้ใหญ่ขนาดนี้เหรอ
มี ค่ะ อันเล็กก็มีค่ะ อันเล็กจะเป็นแบบนี้
อืม
จะต่างกัน
อืมนะสุดมากดู
แบบนี้
จ้ะทำมาจากไม้ไผ่นะรากไผ่นะ
ใช่ค่ะไม้ไผ่
อือหือสวยไหมอันนี้คือขอดูครกหน่อยนี่ครกครกของแท้นะ
<laughs> ของแท้
ครกครกโบราณครับดูครกโบราณก่อนครกโบราณก่อนแต่จะจะไม่เห็นกันนะครับคือนี่ครกโบราณมีสองเวอร์ชันนะอันนี้คือเวอร์ชันเวอร์ชันตำพริกครับอันนี้คือตำตำตำเครื่องครับโอ้อันนี้เก่ามากดูดิครกโบราณครกโบราณสุดจัดเลยอะโอ้หนอแล้วก็สากเสิร์ฟก็พร้อมแล้วสากอันนี้ก็จะยาวๆเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> จะยาวๆแบบนี้
สากยาวๆเห็นไหมครับนี่เห็นไหมโอ้โหอ่ะโอเคเดี๋ยวเข้าครัวทำอาหารเนาะน้องมอนหิวแล้วน้องสาวพี่หิวบ่อยคือคือไปเดินเขานี่ก็ทำทำหิวแล้วนะเดี๋ยวรอดูน้องก็ทำอาหารให้เราชมเนาะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
มาดูเทคนิคการก่อไฟของสาวชาวลาหูนะครับซึ่งเวลาเขาจะก่อไฟเนี่ยเขาก็ใช้ไฟที่เป็นฟืนที่เขาได้เก็บไว้เห็นไหมเขาก็จะเอาไฟมาเรียงเรียงเรียงกันนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ไฟเยอะในการต้มหน่อเห็นไหมครับมาเรียงแบบคล้ายๆแบบเป็นแฉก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 เห็นไหมครับเนี่ยเทคนิคของสาวชาวลาหูเนาะเราก็จะใช้ไม้แก๊ะจุดไปนะครับ
ใช่ค่ะ ใช้ไม่เคี่ย
มุมมองถึงวิถีชีวิตที่เขายังคงใช้ความเรียบง่ายแล้วก็ใช้วัสดุจากธรรมชาติที่ยังคงหาได้ตามท้องถิ่นนะนี่เดี๋ยวก็จะรอให้มันติดเลยเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ง่ายๆแค่นี้เนาะแค่เรียงฟืนให้ดีจบแล้วโอ้โหสุดจัดมาดูสาวลาหูค่ะเอ้ยลาหูดำ
ใช่แล้วค่ะ
อะไรเพื่อนแม่
สาวชาวลาหูดำกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ล้างหน่อไง
ล้างหน่อนะนี่
จะได้ข้าวขาวเห็นไหม
อืมข่าวเหมือนคนล้างใช่ไหม
<laughs>
เป็นการเป็นงานน้องม่อนนี่พกมาไม่เคยผิดหวังเลย
ต้องแช่เกลือก่อนไหมหนออะหรือไม่ต้องละ
ไม่แช่นะคะ
ไม่แช่แล้วเนาะ
สูตรการ ต้มคือต้มธรรมดาต้มน้ำเปล่าหรือว่าต้องมีอะไรด้วยน้องพิน
ต้มน้ำเปล่าๆก็ได้ค่ะ
ต้มไม่นานไหม
นานค่ะต้มน้ำ
กี่ กี่
ต้องสองสามเดือนถึงจะกินได้
สองสามเดือน คำว่าสองสามเดือนนี่งงมากเลยอ่ะ
จะรอไหม
คืออะไรเป็นชั่วโมงไหมอ่ะ
ค่ะ เป็นชั่วโมงเลย
เป็นชั่วโมงแล้วคือต้มไว้สองสามเดือนนะเดี๋ยวรอดูครับสองสามเดือนของเขาคือจะเป็นยังไงคือคำศัพท์ที่ผมได้รับมานี่คือผมงงมากเลยนะ
คือถ้าต้มแป๊บๆมันจะกินไม่ได้ค่ะ มันจะขม
อ๋อ เวลาต้มก็คือต้องปล่อยแล้วก็เดือนหนึ่งก็คือทิ้งน้ำ
ใช่ค่ะ
เดือนสองก็คือทิ้งน้ำ
ใช่
เดือนสามคือทิ้งน้ำถึงจะใช้ได้อ๋อเขาว่าสองสามเดือนเป็นอย่างนั้นนี่เอง
ใช่
ก็เหมือนเราหุงข้าวไงพี่แน่
จ้ะ
ต้องทิ้งน้ำลงไป
จ้ะ ไม่ต้องทำเยอะนะจ๊ะน้องเพน
ค่ะ
เดี๋ยวอ้วนจ้ะ
<laughs>
พี่ห่วงพี่ม่อนคนเดียวแหละ เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้คือจะใส่ตอนที่มันน้ำเดือดหรือว่าจะต้มไปเลย
ต้มไปเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อต้มไปเลยเนาะแล้วก็เดือดเมื่อไหร่ก็ค่อยเทน้ำเปลี่ยนแล้วเนาะ
ค่อยใส่น้ำใหม่ค่ะ
อืม
เพราะว่าน้ำมันจะแห้ง
อ๋อน้ำมันจะแห้งนะ แหม่ เข้าทางสายกินเลยนะครับอย่างนี้นะใครชอบกินอาหารบ้านๆอาหารชนเผ่าก็ น้องพินนี่จัดให้ได้เห็นแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ เราให้มันสุก
จ้ะ ได้ยินสาวตำพริกครับ ไม่ทราบว่าอันนี้คือพริกมูเซอร์เอ้ยสิพริกลาหูไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
กินออกไปข้างนอกเลยจนพี่ต้องแบบว่าต้องเข้ามาดูต้นตอที่ทำพี่ฉุนเลยเนี่ย มันฉุนขนาดนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มัน มันไหม้ไปนิดนึงค่ะ
อ๋อนี่คือไปคั่วหรือไปย่างเนี่ย
เอาไปเผาค่ะ
อ๋อเหรอ
เอาไปเผา
อืมเอาไปเผาแล้วก็มาตำนะ
ค่ะ
แหมดูทำครัวเองครับดู step การทำน้ำพริกครับอันนี้คือตำเองปกติทำกับข้าวเองทุกวันไหม
ทำเองทุกวันค่ะ
น่ารักน่าเอ็นดูน่าค้นหา สาวบ้านนี้ น้ำเดือดแล้วครับอันนี้คือน้ำแรกเท่านั้นที่เราจะต้อง เหลือต้มอีกสองน้ำใช่ไหมน้องพิน
ใช่ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกสองน้ำก็จะต้มแบบนี้
ใช่ค่ะ
จนกว่ามันจะหายขมแล้วเราก็จะมาปรุงเป็นอาหารเนาะ
ใช่ค่ะ
ตามนั้นเลยนะเดี๋ยวมาดูสูตรเด็ดการทำหน่อ ยำหน่อที่น้องพินบอกว่าจะทำให้เราดูครับว่าจะมี เทคนิคการทำยังไงถึงให้หน่อน่ากินน่ากินแบบคนทำนะครับต้องรอชมนะครับ มาดูครับน้ำนี้จะเป็นน้ำสุดท้ายนะครับ ที่เราจะเอา หน่อออกจากหม้อแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือการที่จะทำอาหารแล้วนะนี่ สุดจัดน้องพินบอกว่าถ้าพี่แน่มาจะทำให้ผมดูแบบเต็มๆนะครับ แล้วก็ไม่มีคำว่าผิดหวังถ้าเกิดได้ชมน้องพิมพ์ทำอาหารนะครับนี่ อาหารชนเผ่าที่เราคาดไม่ถึงครับนะทำง่ายๆเพราะว่าเครื่องปรุงเธอบอกว่ามีอยู่แค่ สองอย่างนะครับแค่พริกกับเกลือนะน้องพินเนาะ
เกลือกับชูรสด้วยค่ะ
เอามีชูรสด้วยนะเพิ่มเติมในปัจจุบันคือรสอร่อยของผงชูรสนะครับ
ใช่ค่ะ ปัจจุบัน
จะใช้
หาซื้อได้ง่ายแล้วก็
อืม
มีทั่วไปตามร้านค้าค่ะ
ถ้าเมื่อก่อนอาจจะไม่มีนะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
ช่วยได้เยอะครับ เอ๊ะ นี่ ด้านนอกต้มแล้วก็จะแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่คือจะเอาน้ำปลามาล้างเนาะ
ใช่ค่ะ
น้ำที่นี่ใช้น้ำประปาภูเขาหรือว่าน้ำประปาอะไรน้องพิน
น้ำประปาภูเขาค่ะ
ก็คือแบบที่น้องพินไปกรอกที่แท้ง
คราวที่แล้วอะค่ะ
ก็คือนี่ก็ไปเอามาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ต้องไปตักจากตรงโน้นมา
ออก อ๋อถ้าสมมุติว่าจะใช้น้ำก็ต้องไปตักแบบที่เราไปเห็นเนาะก็คือตรงโซนที่อยู่ระหว่างการเดินทางก็คือต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาแล้วก็เอามาแบบว่ามาตุนไว้ที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ไม่ง่ายนะเวลาจะใช้น้ำผมก็นึกว่าที่นี้เขามีน้ำ
เพราะว่า เป็นหน้าแล้งค่ะ
อ๋อเป็นหน้าแล้งถ้าหน้าน้ำอย่างเงี้ยคือมีน้ำประปาตามท่อนี่มาไหม
มีค่ะ
มีนะจะเข้าหน้าแล้งคือจะต้องไปกรอกเนาะ
ใช่ค่ะน้ำมันจะแห้ง
อืม อืมนะ นะ ก็ต้องใช้น้ำทำความสะอาดด้วยดู แต่ว่าอากาศวันนี้เย็นนะครับนะอากาศดีเพราะว่าอยู่บนยอดเขา น้องม่อนใกล้ได้เวลากินแล้วสนใจไหม
สนใจอะไร
เอ อไปแอบหลับไหมแล้วคนอะไรเนี่ย
น้องไม่ได้หลับเพื่อนแน่
คือไปเข้าหาหนอกก็ไปแอบอะไรมาก็ไม่รู้อะไปเจอกองทองมาด้วยในหลุม พออยู่บ้านเขาก็มาแอบหลับอีกคือเป็นการเป็นงานดีมากเลยน้องสาวเรา เดี๋ยวดูเทคนิคการทำอาหารดีกว่านะง่ายๆมากเลย
ยำหน่อสด
ปกติมันจะมีพวกผักอื่น
หน่อสดได้แล้วเนี่ยนะ
อืมใช่ปกติมันจะมีผักอื่นเคียงไหมแบบว่าเป็นพวกอิมชิมหอมเปอะไรเงี้ยสลัดแหน่มีไหม
มี
ไม่มีค่ะ
ถ้าถ้าในเมืองใส่แต่ถ้า
ที่นี่เขาเขาไม่เอาไป
ถ้าใน
ที่นี่เขาไม่ใส่
ใช่ค่ะ
เออคราวนี้เขากินง่ายๆนะ อืม แล้วปกติคนที่นี่เขากินข้าวอะไรอ่ะน้องพิน
ข้าวดอยเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือใช้ข้าวดอย
เขาจะปลูกเอง
นี่ไงน้องเห็นมีในห้องเป็นกระสอบกระสอบ
อ๋อ อ๋อก็คือกินข้าวดอยกันเนาะอืม ดูเครื่องปรุงเขาเนี่ยอันนี้เกลือนะ
เกลือค่ะ ชอบเค็มไหมคะ
ไม่ชอบจ้ะ เพราะพี่ม่อนเค็มอยู่แล้วจ้ะ
โอ้โห เอาอะไรเค็มเนี่ย
ไม่รู้อะ แล้วก็นี่คือพริกที่เผาแล้วก็ตำนะครับเมื่อกี้นี้ พริกของคนละหูนะครับ
ใช่ค่ะ จะออกดำๆหน่อยนะคะ เพราะมันไหม้นิดนึง
ไม่เป็นไรจ้ะ
เป็นแน่ชอบกินของดำๆ
พี่ชอบของดำจ้ะ คือถ้าไม่ดำไม่อึดเอ้ยไม่ดำไม่อร่อยจ้ะ อันนี้ก็คือผงอร่อยที่เราคุยกันไว้ครับว่าเดี๋ยวนี้คือ มันต้องมีอ่ะ
เดี๋ยวบีทแล้วเนี่ยผงเนี้ย
อืม
ใส่พริกเยอะหน่อยนะคะ
อืมพี่ม่อนกินคนเดียวจ้ะไม่เป็นไรเยอะแค่ไหนก็ได้จ้ะพี่ไม่กินจ้ะ
พี่อันนี่ รักน้องจังเลย
คือพี่ม่อนจะได้ตาสว่างสักทีหลังจากที่พี่ม่อนไอ้นี่นะมืดตามัวมานานแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องมือตะมัวอะไรเนี่ย
มีคนมีคนแอบคุยกับน้องม่อนอยู่น้องม่อนรู้ตัวแล้วนะว่าเป็นใคร
ใคร
ใครใครถาม
เอ้า ทำให้งงอีกแล้ว
น้องม่อนจะรู้ตัวไอ้น้องม่อนจะร้อนตัว
โอ้โห
เจอจะเจอมุกพี่น้องม่อนตามไม่ทันแล้วจ้ะ
มึนแล้วตอนนี้เนี่ย
เอาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่ไง
เสร็จแล้วค่ะเมนู
รีบเสร็จจังเลยพี่ยังไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ย
เมนูง่ายๆที่หนูทำกินบ่อย
เอ็นแน่เป็นคนไร้ความรู้สึกแล้วแม่แน่
เออใช่ พี่ได้แล้วจ้ะ อันนี้คือใครน้องน้องน้องพินชิมก่อนดีกว่าไหมเพราะว่าเดี๋ยวเอ่อพี่บอยขอกลัวไม่ปลอดภัยจ้ะ
อืมว่าไป
ได้ค่ะ
นะลองลองดูนะครับว่าอร่อยไหม
นางเอกชิม
ต้องให้นางเอกก็ชิมก่อนดีว่าจะถูกใจนางเอกไหมถ้านางเอกถูกใจแล้วก็จะกินเหมือนกัน อืมขมดี
อร่อยค่ะ
อ่ะอ่ะให้คำใหญ่ๆพี่ม่อนสักหน่อยจ้ะแล้วพี่ม่อนจะได้แบบเออตาสว่างสักทีหนึ่ง
อะไรพี่แอนแน่เนี่ย
คือมันเล็กไปอ่ะมันต้องแบบว่าอืมแบบคำโตๆอ่ะ
ต้องให้พี่แอนแน่ไงนั่นน่ะ
นะ เออละอ่ะงั้นนะอือหือ
อืมอืม
น่ากินน่ากินจังเลยแกงหมูเอ้ยแกง
มัน
<laughs> อะไรนะยำหน่อ
ยำหน่อสด
<laughs> นึกว่าแกงหมู
อืมอร่อยพี่แอนแน่
เหรอ
มันเหมือนคล้ายๆยำมะม่วง
เออ
อร่อย
มันเปรี้ยวได้ไงมันไม่ไม่ไม่มันมีความเปรี้ยว
มันไม่ได้มีความ <laughs> คล้ายๆแต่มันไม่ใช่ไง
เหรอ
อร่อย
จริงอ่ะ
กรุบกรุบ
ต้องเต็มช้อนแต่พี่จะกินมั้ง
ไม่เชื่อน้องอีกเพียนแน่เนี่ย
คนละครึ่งอ่ะ เออต้องต้องคือ เดี๋ยวดีว่าอร่อยจริงนะ
เต็มไหมเนี่ย
อ่าใช่คือน้องม่อนสวยไงพี่อยากให้ออกกล้องนานๆหน่อยเออ
<laughs>
อ่าแล้วเว้ยน้องม่อนขี้แตกแล้ว <laughs> เราสองกินยานอนก็เข้าไปเข้าไปเข้าน้ำมาแกล้งน้องอ่ะผมอ่ะถ้าคือไม่แกล้งน้องคือผมนอนผมนอนไม่หลับอ่ะ
อืม
จริงไหม
ขอให้พี่แอนแน่กินเลย
อ๋องั้นมาถือกล้องพี่จะกินกินกับนางเอกอ่ะนะ น้องพินจ้าเป็นพี่ขอกินใกล้ๆด้วยได้ไหมน้องพินเออนี่
ได้ค่ะ
นางเอกของผมตรงนี้แหละนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาต กินแกงหน่อกับน้องพินหน่อย เออน้องพินจ้า
ค่ะ
ปกติพี่กินพี่จะไม่ค่อยตักกินเองจ้ะ
หืม
คือคือ คือจะทำอะไรอ่ะ จะจะป้อนพี่น่ะ
พินเอาเต็มเต็มพินเอาเต็มเต็ม
ตักค่ะจะจะตักจะตักไว้ให้ค่ะ
คือคือคือมันน้อยไปอ่ะ <laughs> คือถ้าเป็นนางเอกพี่น้องพินต้องต้องทำใจนะว่าเรื่อง เรื่อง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 ความเอ่อความตะกะนี่เขายกให้พี่เป็นที่หนึ่งเลยจ้ะ ขมไหม
ไม่ขมค่ะเพราะต้มหลายน้ำแล้ว
อ่า จ้ะ อือหือ อือหือ
พินลุ้นมากเลยพิน
เป็น เป็นยำหน่อที่เค็มที่สุดที่พี่เคยกินมาเลย อร่อยจ้ะพูดเล่นจ้ะ
อร่อย กินไปหมดพี่แอนแน่อย่าให้เสีย
พี่จะกินอีกไหมจ๊ะ คือคือถ้านางเอกทำให้พี่กินหมด
ยกให้พี่แอนแน่เลย
หนูกินบ่อยแล้วค่ะ
อืม
พี่กินเลยค่ะ
จ้ะคือคือไม่เคยกินยำหน่ออร่อยขนาดอร่อยขนาดนี้เลยนี่ถ้าเกิดมีอะไรซ่าๆหน่อยมักแขวนอะไรนี่คือจะใช่นะ อือหือ เออจริง หน่อหวานด้วย เนาะ หน่อหวานครับรสชาติดีอะ คือจะไม่ให้เสียน้ำใจนางเอกเพราะมันอร่อยนะครับแล้วก็อยากกินอีก อืม
พินพินแอบหัวเราะ
อร่อยมาก น้องพินจ๊ะ
ค่ะ
หน่อที่เหลือคือเจนนี้ก็เดี๋ยวจะพัดอะไรต่อก็ผัดเดี๋ยวนะพี่จะค้างที่นี่สักหนึ่งคืนนะ
ค่ะ
คุณพ่อดุไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ดุไม่ดุหรือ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 ไม่อะไรจ๊ะไม่ให้นอน
ไม่ใช่ไม่ดุค่ะ <laughs>
ฮะ <laughs> มันดุอ๋อไม่ใช่ไม่ดุใช่ว่าดุ
ฟังไงดีพี่แน่ฟังไงดี
มันกลับเถอะปะฝนตกตกก็กลับ โอเคเนอะก็ ฝนตกแล้วว่ารู้รู้สึกว่ามันบรรยากาศดีอย่างกับหิมะลงอะถ้าหันกลับไปนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร
ใช่อากาศมันเย็นนะ
น่ะเดี๋ยวให้ดูดิดูหนึ่งคืนเนี่ยเหมือนหิมะมันมันอยู่เฉยนะเหมือนหิมะลงอะ
มันเหมือน
ดูหน้าต่างครับเหมือนหิมะลงเลย
โอ้ยเออจริงเนาะ
เหมือนละอองฝนลงอะดูดิ คือมันมันเหมือนได้บรรยากาศที่ว่าเออ
ใช่ มันแล้วก็มันบวกกันอันนี้ไงมันเป็นอะไรนะใช่
เราอยู่ต่างประเทศอะเออใช่แล้วดูมีภูเขาล้อมรอบด้วยไงข้างนอกนะ
เหมือน สวยมากเลยวิว
ใช่ใช่ใช่สวยมากเลยมันก็สวยจ้ะ
ค่ะ
เออมันจ้ะ
อะไรคะพี่แน่
เออเออ
เอออะไรคะเนี่ย
ครั้งนี้ดีกว่าจ้ะบรรยากาศดีอ่ะเดี๋ยวเราล่ำลาคนคนดูก่อน
โอ้
ว่าเดี๋ยวผมจะล่ำลาบรรยากาศที่แสนน้ำอุ่มที่มีน้องพินมาเป็นนางเอกไม่คาดคิดว่าจะมีสาวงามตามท้องเรื่องแล้วก็เก่งแล้วก็น่ารักการนำเสนอการใช้ชีวิตที่ดีมากเลยหวังว่าโอกาสหน้า เราจะได้เจอกันใหม่
ค่ะ
เพราะว่าบ้านน้องพินติดป่า
ใช่ค่ะ
ยังมีเห็ดมีของป่ามีอะไรแปลกๆต่างๆมากมายให้เราไปหาอยู่เพียงแต่ว่ารอให้มันถึงฤดูกาลที่ค้นหาก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณน้องม่อนด้วยครับที่มาเป็นนางเอกนะครับแล้วก็ มาช่วยถือกล้องนะครับมาเป็น น้องที่ช่วยประสานงานในเรื่องต่างๆมาที่ได้ติดต่อเจอน้องๆพวกนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณคนดูด้วยที่ยังติดตามชมผมนะครับผมก็จะทำหน้าที่ของนางทายดีสุดเท่าที่จะทำได้ครับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ น้ำลายไหล ไม่อิ่มอ่ะทำไมดีอ่ะ
เอาอีกถ้วยหนึ่ง
นอนนี่แหละ
โอเค
ไปแล้ว เขาตกใจน้องม่อนอ่ะ น้องม่อนอ่ะ เขาบอกน้องม่อนเป็นลาหูอ่ะ
หมอเป็นมูเซอร์
ลาหูบ้านไหนลาหูขาว
ลาหูแดงไม่ใช่เหรอคะเนี้ย
ลาหูขาว
ขาวเหรอคะ
อืม
ดำอ๋อ
<laughs> เขากำลังกลับจากการทำไร่ทำนาทำสวนมาครับเต็มเลยก็เราก็ออกจากบ้านน้องพลอยครับไปดูเรื่องราวกันทางเราต่อนะครับผมยังมีเรื่องราวดีในปางมากครับเพราะว่ามี นางเอกเน็ตไอดอล รออยู่แต่ว่ายังไม่เจอแล้วก็ยังมีนางเอก อืออยู่ที่ถ้ำรอดอีกคนนึงอ่ะคือไม่รู้ไปไหนอ่ะเราต้องไปตามหาเธอก่อนนะเดี๋ยวดูครับว่าเธอเป็นใครนะแต่ชุดสวยมากแล้วก็บรรยากาศดีมากครับให้น้องเก็บภาพความประทับใจเราก็ค่อยเจอกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ อุ้ยดิ้นได้อุ้ยไม่ไม่ออกอู้
พี่ฮาเน่
คือปลากั้งใหญ่มากครับนี่ เออได้ไหม
เราต้องหาที่ใส่ ตัวใหญ่มากโอ้ยพอมันหลุดพอมันหลุด
แล้วไม่รู้เปล่าเนี่ย
ยังยังมันต้องจับแน่ๆนะพี่ฮันเน่
โอ้โหปลากั้งไปนะแต่ว่ามันก็จะตายแล้วอ่ะเนี่ย ใหญ่มาก
แต่ตัวนี้แต่ตัวนี้มันกำลัง
ตัวนี้ใหญ่ครับนี่ ตัวก็ต้องก็แข่เลยแม่จ้า โอเคเอากลับบ้านจ้ะเจ้าของเขาดูอยู่ ขอขอเจ้าของเขาก่อน
อันนี้ตายหรือยังคะหนูกลัวมันกระโดด
ยังยังจ้ะโอ้ น่ากินน่ากินเป็นหมดนะครับ